ผู้ปกครองนำลูกสาววัย 9 ขวบมาให้ปากคำกับตำรวจภูธรเมืองสตูลนะคะ หลังจากที่ถูกคุณครูในโรงเรียนกวดวิชาแห่งหนึ่ง ใช้ไม้ตีลงโทษ 11 ครั้งจนกลายเป็นแผลเขียวช้ำ ผู้ปกครองมองว่าทำเกินกว่าเหตุค่ะ เพียงเพราะเด็กท่องจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ได้ตามที่ได้รับมอบหมายให้ท่อง 60 คำ คุณครูบอกว่าถ้าจำไม่ได้ 1 คำก็จะถูกตี 1 ครั้งลูกสาวเนี่ยจำไม่ได้ 11 คำ ก็เลยถูกตีไป 11 ครั้ง จนต้องพาไปพบแพทย์ค่ะ
ใช้บทลงโทษที่มันแรงเกินไป ถามว่าแรงไหมการตีมันมีหลายระดับมีหลายพื้นฐานนะคะแต่ว่า สมควรตีไหมไม่สมควรตี แต่ถามว่าถ้าสมมุติว่าเราไปเรียน แล้วคุณครูบอกน้องตีได้ไหมเราตีได้ค่ะถ้าเราก็โตมาด้วยการตีแต่มันเป็นยุคเก่าแล้ว
ครูชี้แจงว่าตีเด็กจริงนะคะ เป็นการลงโทษตามที่เคยตกลงกับผู้ปกครองกับเด็กเอาไว้ การลงโทษเริ่มตั้งแต่ตำหนิด้วยวาจา ให้วิ่งรอบสนาม และก็การตีค่ะ ถือเป็นการไต่ระดับความรุนแรงเพื่อให้เด็กมีระเบียบวินัย การตีเด็กครั้งนี้ไม่ได้ใช้อารมณ์หรือความรู้สึก ตีเสร็จแล้วก็ยังบอกกับผู้ปกครองว่าตีเด็กไป 11 ครั้งค่ะ
การที่จะตีเด็กคนหนึ่งสำหรับพี่ กล่าวด้วยวาจาก่อนอันดับหนึ่งระดับการลงโทษหนึ่งกระโดดตบเคกโต๊ะทุกอย่างวิ่งรอบด้านหลังทำมาหมดแล้วค่ะจนกระทั่ง ในเรื่องของความรับผิดชอบตรงนี้เพราะทำไมเด็กเดี๋ยวนี้เขาท่องศัพท์กันไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษไม่ได้เราก็เลยจะต้องมีวิธีการขอว่าถ้าหนูไม่ได้คำศัพท์เนี่ยแล้วหนูจะเรียนภาษาอังกฤษต่อยังไง
ทางพันตำรวจโทภรากรจันทรโชติสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสตูลบอกว่าได้สอบปากคำผู้เสียหายและรับเป็นคดีแล้วนะคะ ส่วนเด็กจะสอบสวนผ่านนักจิตวิทยา เรื่องนี้จะพิจารณาว่าเป็นความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กหรือไม่ค่ะ และจะเรียกคุณครูมาสอบปากคำอีกครั้ง ส่วนเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะคะ แพทย์ระบุว่าเป็นบาดแผลมีร่องรอยฟกช้ำรักษาไม่เกิน 1 วันค่ะส่วนด้านสภาพจิตใจแม่บอกว่าเด็กนอนละเมอหลังจากที่ถูกตีนะคะ ก็ขอดูข้อกฎหมายด้วย เพราะว่าเป็นคดีแรกๆของจังหวัดสตูล ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใครค่ะ